ทุกคนเห็นเคสนี้เป็นสีอะไรครับ สีน้ำเงิน หรือสีส้ม หรือสีทอง ตัวนี้เป็นเคสเปลี่ยนสีได้ครับ พอโดนแสงอาทิตย์หรือแสงไฟมันก็จะเปลี่ยนสีไปเรื่อยๆนะครับ ตัวเคสเป็นผิวด้านไม่ติดรอยนิ้วมือนะครับ สามารถที่จะคุมรอบตัวเครื่องกันกระแทกทั้ง สี่ ด้านนะครับ ตัวนี้กันเลนเป็นอลูมิเนียมยกสูงขึ้นมา สามารถที่จะแกะออกมาใช้เป็นขาตั้งมือถือได้นะครับ ดูหนังฟังเพลง ดูซีรีส์นะครับ อยากให้ safety มากกว่านี้ ตอนนี้เขามีฟิล์มกันเลนมาด้วย และข้างหลังนี่เป็น MagSafe สามารถที่จะชาร์จ wireless charge ได้ นี่ตึงเข้ามา ใช้กับ power bank ได้ นี่เป็น wireless charge ติดได้แน่นมาก ไม่หลุดนะครับ นี่ หรือจะติดกับพวกอุปกรณ์เสริมต่างๆ ก็สามารถใช้ได้เหมือนกัน นี่ติดกับลำโพงนะ ไม่หลุดนะ แน่นมาก นี่เขย่าไม่หลุดเลย หรือติดกับขาตั้งมือถือในรถก็แน่นมาก ไม่หลุด แน่นจริงๆ เนี่ยพอใส่แล้วเหมือนเปลี่ยนสีเคสได้ทุกวันเลยนะครับ คุ้มมากร้อยกว่าบาทเองนะครับ สนใจปักตะกร้าไว้แล้วนะครับ กดเลยครับ